เฮ้ยเอาเรื่องมา มองอยู่ เดี๋ยว ตาย เอายายขอโทษ อ่าทราบ ใครโทรศัพท์มา ใครโทรโทรศัพท์มาดาวหนึ่งอะตรงมาร์กอะ ยังมีอีกตัวหนึ่งอะ ใช่มีทั้งหมดสองตัวเหลือตัวหนึ่งใครโทรศัพท์วะ รับโทรศัพท์ดิ โอ้ไม่เป็นเวลาเวลา ไม่อยู่ในบ้านก็อยู่หลังบ้านอะยาย ในบ้านไม่มี ถ้ามันตายโดนต้องยิงอะมันไม่มีใครช่วย มาละ ล็อกยาย ตรงเนี้ยใครเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยบาสเปล่าไม่บาสก็ควันอ่ะ แต่ร้อน ไอ้เหี้ย มีหินมีบนหินเล่นตะไนอยู่ตรงสลิงอ่ะ ตะไนอยู่สลิง ตะไนตายตะไนตายบนหินอ่ะ ไอ้บอลฟ้านะเห็นอยู่เห็นอยู่ ตั้ง ตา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  ตอนที่หนึ่งเลย เฮ้ยใครโทรศัพท์สะท้อนอ่ะ เจ้าบาสเฮ้ยอยู่อยู่ตรงบ้านไม้อยู่ตรงบ้านไม้กับโต้งเนี่ยโต้งได้ยินเสียงอยู่อ่ะ บาส ไอ้เด็กเหี้ย ดาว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  บาส ครับครับ